ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บูธ YOSHIMURA นะครับ ก็จะเป็น ท่อ YOSHIMURA นะครับ ท่อแต่งนะครับ เราจะมาดูกันนะฮะอันนี้จะเป็นรู้สึกจะเป็นท่อ ของCBR 650F นะครับ ก็จะเป็นท่อ YOSHIMURA R11 นะครับ ตัวนี้จะเป็น full system เลยนะครับผม สวยงามมากครับเนี่ยฮะท่อเขาสวยจริงๆครับ ผมก็กำลังเลงอยู่เมื่อกี้ก็ถามพี่เขานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 40,000 กว่าบาทนะครับ รวมท่อแล้วก็ทั้งตัว full system ด้วยนะฮะ ก็ราคาโอเคนะครับ ท่อแท้นะครับ มีมอกด้วยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเล็งหาท่อที่มีมอกนะครับ ก็ YOSHIMURA ก็เป็นท่อ ยี่ห้อหนึ่งแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ฮะเดี๋ยวเรามาดู กันนะฮะว่าท่อเขามีรุ่นไหนอีกบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นท่อรุ่น น่าจะเป็น R15 นะครับ Yamaha นะฮะนี่เขาติดไว้อยู่ ตัวนี้น่าจะเป็นของตัว Ninja 300 นะครับ ก็จะเป็นทรง R11 นะครับเนี่ยฮะ คือเขาก็จะมีหลายท่อหลายรุ่นหลายแบบมากมายนะครับ ก็ผมก็มารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ ไหนๆก็ได้แวะมาแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นท่อที่นิยมรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ YOSHIMURA นะฮะเนี่ยฮะ ก็จะเป็นงานญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีมอกทั้งหมดนะครับ ของงานญี่ปุ่นนะฮะ ก็ใครที่ไม่ชอบ โดนตำรวจจับบ่อยๆนะฮะ ก็แนะนำซื้อยี่ห้อ ที่มีมอกแล้วเป็นยี่ห้อแท้ไปเลยนะครับนะฮะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นท่อ full น่าจะเป็นของ CBR 500R เหมือนกัน650 นะครับ 650 ครับพูดผิดนี่ฮะโอเค ก็เป็นท่อ full system เหมือนกันนะครับ สวยมากเลยนะครับ ผมก็กำลังเล็งไว้อยู่เหมือนกันนะฮะว่า น่าสนใจนะครับ ท่อนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู YOSHIMURA ของ USA นะครับ ตัวนี้ นะฮะจะเป็นของ อเมริกานะครับ เนี่ยฮะแต่อเมริกาเขาบอกว่าไม่ได้มีมอกนะครับ ไม่แต่ของญี่ปุ่นจะมีมอกนะฮะ ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นของตัว R1 นะครับ อันนี้เป็น CBR 500R นะครับผมก็จะเป็นทรงอ้วนๆใหญ่ๆนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น ของ Yamaha FZ07 นะครับเนี่ยฮะก็ใส่เขาก็จะมีระบุอยู่ นะครับ อันนี้ใส่กับกาวานะครับ ZX 10R นะครับ อันนี้ใส่กับตัว R 1200ครับ BM ตัวพันนี้ก็ซูกิตัวพันกันนะฮะก็ ทรงก็จะ แตกต่างกันไปนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ยังไงใครที่ชอบท่อที่มีมอกนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ไม่เกิน 95 เดซิเบลก็ ลองมาดูได้นะครับ ท่อ YOSHIMURA นะครับ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมจะลองแวะไปดูบูธอื่นๆต่อนะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ